ช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้หลายบ้านที่มีเชื้อสายจีน ก็คงกำลังซื้อหาข้าวของเพื่อไปบูชาบรรพบุรุษกันนะคะ แต่สำหรับที่จีนแผ่นดินใหญ่ค่ะหนึ่งในกิจกรรมที่ขาดไม่ได้ในค่ำคืนวันตรุษจีน นั่นก็คือการนั่งดูรายการพิเศษที่มีชื่อเรียกว่า Chunwan นะคะ รายการนี้มีความสำคัญอย่างไร จึงได้กลายเป็นกิจกรรมที่ขาดไม่ได้ของคนจีน ไปทำความรู้จักรายการ Chunwan ให้มากขึ้นด้วยกันค่ะ
สุดยอดโชว์คุณภาพไม่ว่าจะเป็นร้องเพลง เล่นละคร และการแสดงศิลปะวัฒนธรรม ที่ส่งตรงถึงหน้าจอโทรทัศน์ในค่ำคืนวันตรุษจีน คือส่วนหนึ่งของรายการพิเศษที่มีชื่อว่า Chunwan หรือ Spring Festival Gala ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยสื่อหลักของทางการจีน เพื่อนับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่ทางจันทรคติ รายการ Chunwan หรือชุนเจียเหลียนฮวานหวานหุยได้รับความนิยมอย่างสูงมานานกว่า สี่สิบ ปี ไม่เพียงสร้างความบันเทิงในช่วงปีใหม่ หากยังกลายเป็นกิจกรรมที่ทุกบ้านต้องทำร่วมกัน จนถือเป็นธรรมเนียมของวันตรุษจีนยุคใหม่ในแดนมังกร จากรายการเล็กๆที่จัดขึ้นในช่วงยุค ห้าสิบ พัฒนาสู่อีเวนต์ระดับชาติที่รัฐบาลจีนทุ่มทุนสร้างเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้ประชาชน รายการ Chunwan จึงอัดแน่นไปด้วยดาราพิธีกรชื่อดัง และการแสดงที่คัดสรรแล้วว่าเป็นโชว์สุดยิ่งใหญ่อลังการ และมีความหมายสำหรับคนจีน
คือเป็นอันรู้กันว่านี่คือหนึ่งในกิจกรรมที่ต้องทำในคืนปีใหม่ นอกจากกินเกี๊ยวอยู่กับครอบครัวกินอาหารมงคลกินเหล้าฉลองด้วยกันในครอบครัวต้องบอกว่าในหนังสือเรียนของจีนเขาก็จะระบุไปว่ากิจกรรมที่คนจีนทำในช่วงที่จะก้าวผ่านไปสู่ปีใหม่หนึ่งในนั้นคือดูรายการกาล่านี้ที่เรียกว่า Chunwan แล้วก็ความคาดหวังในอนาคตก็จะผ่านการแสดงลักษณะต่างๆด้วยเช่นเขาอาจจะหวังสิ่งหนึ่งที่เขาหวังเสมอเลยก็คือ ครอบครัวสมบูรณ์ประชาชนมีความสุขกินดีอยู่ดีประเทศปราศจากความยากจนแล้วก็ประเทศก้าวหน้าก้าวไปอย่างแข็งแกร่ง ซึ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่เขาต้องสอดแทรกไปตลอดมันเป็น หนึ่งในการรวมน้ำใจของคนจีนด้วยเพราะว่ารายการนี้เนี่ย ต้องบอกว่าอยู่ที่จีนก็คือเป็นคนรับชมเยอะมากจริงๆคือเรียกว่าถ้าไม่ติดธุระอะไรก็คงจะต้องดู
รวบรวมสิ่งที่เกิดขึ้นในปีเก่า ตั้งมั่นปณิธานในปีใหม่ ให้ความสำคัญกับคนทุกกลุ่มในประเทศ คือหัวใจหลักของรายการ Chunwan ที่ถูกนำเสนอในรูปแบบความบันเทิง ที่ดูง่ายเข้าใจได้ทุกเพศทุกวัย รายการนี้ไม่เพียงออกอากาศแค่ในจีนแผ่นดินใหญ่เท่านั้น หากยังมีการเผยแพร่ในสื่อต่างชาติอีกกว่า หกร้อย แห่งใน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก รวมถึงแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ จนได้รับการบันทึกจาก Guinness World Records ว่าเป็นรายการทีวีที่มีจำนวนผู้ชมมากที่สุดในโลก การเตรียมงานอย่างพิถีพิถันและปรับตัวให้ทันกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป ทำให้ Chunwan เป็นรายการที่คนทั้งประเทศรอคอยในวันตรุษจีน หากเหนือสิ่งอื่นใด ความสุขที่ได้จากการดูรายการข้ามปีอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา คือสิ่งที่ทำให้ Chunwan ยังคงครองใจคนจีนเสมอมา พัสชนพงเพียจันทร์ ThaiPBS รายงาน